โค้งสุดท้ายปลายปีใครอยากได้กระบะคุ้มๆผมบอกเลยครับว่าต้องมองแบรนด์นี้ครับกับ Ford ซึ่งเขาส่ง ทั้งหมดนี้มาครับกับ Ford Ranger Extra Pack ทั้ง 3 คันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ แต่ละคันมีบุคลิกอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คันแรกที่เราจะพาชมคือคันนี้เลยครับ เจ้าสีส้มสง่างาม ราชาของกระบะทั้งหลายในประเทศไทยนั่นก็คือ Ford Ranger Raptor V6 Turbo คู่ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราต้องการรถที่มันใช้งานได้ทุกวันไปรุ่นดีเซลมากกว่า ในงวดนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็เลยทำให้มันคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ โดยพละกำลังของเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร เทอร์โบคู่นะครับ ก็คือ 397 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 583 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ 10 สปีดนะครับ เรื่องการลุยได้มาครบเครื่องเลย ไม่ว่าจะยาง BF Goodrich All Terrain ล้อ 17 โช้คอัพ Fox Live Valve นะครับ ท่อไอเสียปรับเสียงได้ รวมถึง diff lock หน้าหลัง แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมาย ยาวเป็นหางว่าวเลย เรียกว่าไปลุยที่ไหนอะ สบาย แต่รุ่นนี้เขาปรับอะไรหรอ รุ่นนี้เขาปรับงี้ครับเขาบอกว่าเดิมทีเนี่ย Ford Ranger Raptor เนี่ยมันก็ดีนะ มันก็ได้รับความสนใจจากลูกค้า แต่ว่าลูกค้าก็มีเสียงเรียกร้องว่า ฉันอยากได้บางฟังก์ชันที่มันเพิ่มเข้ามา ซึ่ง จุดหลักของเขาก็คือ เพิ่ม sport bar มาให้นะครับ ซึ่ง sport bar ตัวนี้เดิมทีเนี่ยในรุ่นที่ขายในไทยมันไม่มี แต่รุ่นนี้เขาให้มาแล้ว แล้วก็เป็น sport bar ที่อาจจะเป็นทรงเดียวกับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ แล้วลูกค้าหลายคนก็ชอบไปหาติดกัน เพราะว่าบางทีเดินทางไกลเนาะมันก็ต้องมีผูกของบ้าง เอาของใหญ่ขึ้นบ้างอะไรบ้าง จุดยึดมันก็มีแหละ แต่ถ้ามันมี sport bar มันใช้งานง่ายกว่านะครับเขาก็เลยให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือการให้ความรู้สึกที่ดู sport racing มากขึ้น คือ Raptor เนี่ยมันเป็นรหัสของเรื่องสมรรถนะในการลุยมากขึ้นอยู่แล้วนะครับ โดยตัวรถเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ สติกเกอร์ลายใหม่นะครับ ซึ่งเป็นลายที่คนละลายกับตอนแรกที่เขานำเสนอนะ ลายนี้ ดูซิ่งดูสปอร์ตมากขึ้น เป็นงานออกแบบของทาง Ford Racing นะครับ บางคนบอก เอ๊ะ Ford Racing มีด้วยเหรอ คืออย่างนี้ คือเดิมทีเนี่ย Ford Performance เนี่ยเขา ทำรถรุ่นนี้ก็คือ Ford Ranger Raptor แล้วก็รถสปอร์ตหลายๆรุ่น ไม่ว่าจะ Ford Mustang เอยอะไรเอยที่คุณรู้จักกันดี ตอนนี้เขาเลยบอกว่า โอเค ไหนๆ เราจะซิ่งขนาดนี้ งั้นเราเปลี่ยนเป็น Ford Racing แล้วกัน จบไปก็ ตอนนี้งานออกแบบก็เลยต้องบอกว่ามาจาก Ford Racing นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีทางด้านข้างตรงนี้ แล้วก็คำว่า Raptor แบบตะโกนนะครับ แล้วก็มีลายทางด้านหลังนิดนึง ซึ่งเลื้อยลงมาถึงคำว่า Raptor ตรงนี้ทำให้รถดูครบเครื่องครบครันมากขึ้นนะ พี่ใหญ่คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,984,000 บาทนะครับ ก็ เป็นราคาที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่คุณก็ได้ฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลย ไม่ต้องไปหาเติมแล้วนะ Ford เขาใส่มาให้จากโรงงานแล้วครับ จากพี่ใหญ่นะครับเราไปดูรุ่นที่คุณสามารถจับจองได้แล้วเชื่อว่าหลายคนสนใจนะครับ นั่นก็คือ Ford Ranger XLS นั่นเองนะครับ XLS เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นรุ่น 4 ประตูเริ่มต้นตัวใช้งาน ตัวรถเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วก็โช้คอัพน่ะเป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นโช้คอัพ monotube นะ ตัวเนี้ยจะเป็น twin tube แบบ Ford Everest นั่นเองนะครับทำให้เวลาขับเนี่ยมันค่อนข้างสบายนะครับ รุ่นนี้ Extra Pack เขาให้อะไรมาเหรอ ก็คือนี่เลยครับ roll bar คือเดิมทีเนี่ย XLS ตัว 799 เนี่ยที่เขาขายมา ตลอดปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันก็มีแค่ตัวรถ แค่นั้นเลย แต่ตอนเนี้ย Extra Pack คันนี้ราคาพิเศษด้วย แล้วก็ได้ roll bar มาด้วยนะครับ roll bar เนี่ยก็ฟังก์ชันใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆกับ sport bar แต่พอมันเป็น roll bar เนี่ย มันจะดู tough ดูถึกแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เน้นใช้งานหนัก แบบเนี้ยเหมาะสมเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับก็คือสติกเกอร์ ให้มาตรงท้ายกระบะนะครับ อาจจะไม่ได้สวยหล่อแบบ Raptor แต่ว่ามันก็ดูเป็นลายที่ดู racing ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันตกแต่งให้มาในโทนสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อเอยหรือกระจังหน้าเอยนะ แต่น้องน้อยคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกมันคุ้มค่าคุ้มราคาน่าสนใจ เพราะราคาคันนี้เนี่ย ปกติอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ แต่ถ้าคุณสนใจ Ford Ranger XLS Extra Pack คันนี้ จองตั้งแต่ 12 กันยาไปจนถึง 31 ตุลาคม คุณรับไปเลยครับกับราคา 809,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก เพิ่มจากโปรเดิมไม่เท่าไหร่ แต่คุณได้ของเพิ่มขึ้น ส่วนตัวรถก็น่าใช้งานอยู่แล้ว ดังนั้นใครสนใจอยากขับ Ford บอกเลยว่าต้องไม่พลาดครับผ่านไปแล้ว 2 คัน คันที่ 3 ก็คือ Ford Ranger Wildtrak นั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า Wildtrak ที่อยู่กับเราในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะ ซึ่งหลายคนอาจจะลืมมันไปแล้วว่า Wildtrak เขามีรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อขายด้วยนะครับ Ford Ranger Wildtrak Extra Pack คันนี้เนี่ย โดยรวมฟังก์ชันปกติเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ Wildtrak ที่คุณรู้จักเลย ไม่ว่าจะ กระจังหน้าสีเทานะครับ ครอบกันชนหน้าสีเทา กระจกมองข้างสีเทา ราวหลังคารวมถึง sport bar ทั้งหมดยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ แต่รุ่นนี้เขาเพิ่มรายละเอียดอะไรขึ้นมาเหรอ คือตรงนี้เลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในตระกูล Extra Pack เลยนั้น เพราะว่ามันคือล้ออลลอยขอบ 18 แบบ beadlock นั่นเองครับ แต่พอเราพูดคำว่า beadlock ขึ้นมาปุ๊บ บางคนอาจจะเฮ้ย มันล้อออฟโรดเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน คือมันเป็นล้อที่ดีไซน์ออกมาให้คล้ายกับล้อออฟโรด เพราะว่าล้อออฟโรดที่เป็น beadlock จริงๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นล้อที่กันยางหลุดขอบได้ แต่คันนี้ยังไม่ใช่ คันนี้ยังเป็น ล้อแบบปกติ แต่ดูลวดลาย ดูเท่ ดูลุยนะ ซึ่งมันเป็นดีไซน์ล้อที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมรีวิว Ford Ranger ในตระกูล Next Gen มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Wildtrak ไม่ว่าจะเป็น Stormtrak ล้อเจ้าเนี่ยหล่อที่สุดแล้วผมบอกเลยว่า น่าเอาไปใส่ Wildtrak ตัวอื่นๆด้วยนะหรือรถรุ่นอื่นที่เป็นล้อขอบ 18 นะครับ ตัวล้อ 18 ไม่พอในงวดนี้นะครับเขายังได้นี่เลยสติ๊กเกอร์นะครับเข้ามาทางด้านข้างคือเดิมทีเนี่ย Wildtrak เนี่ยเขาถูกวางไว้เป็นรถเดินทางหรูลุยได้ใช้งานดีนะครับรุ่นนี้เขาบอกว่าโอเคถ้าเราจะทำสติ๊กเกอร์เนี่ยมันก็ต้องดูดีเหมือนคอนเซปต์รถเขาก็เลยทำสติ๊กเกอร์ตั้งแต่บังโคลนหน้าประตูหน้าและประตูหลังเท่านี้เลยแต่ลายเนี่ยมันก็จะดูเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ส่วนตัวผมบอกเลยนะว่ามันเป็นงานดีไซน์ที่ลงตัวกับรถนะครับแต่ภายในก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่ายังเป็นภายในเดินด้ายเหลืองเหมือนเดิมนะครับดังนั้นในความเป็น Wildtrak ก็ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับในส่วนสมรรถนะของคันนี้ก็ คล้ายๆกับเจ้าตัว XLS ก็คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตรพร้อมเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มมานิดหนึ่งก็คือมีโหมดในการขับขี่มากขึ้นนะครับซึ่งราคาของคันนี้อยู่ที่ 1,104,000 บาทเท่านั้นถามว่าเหมาะสมไหมก็มันเป็นรถเดินทางไกลแม้ว่ามันอาจจะลุยไม่ได้แต่ความเป็น Wildtrak คือฟังก์ชันในการใช้งานก็ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับ Ford Ranger Extra Pack ที่มาให้ความคุ้มค่ามากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Raptor V6 3.0 ลิตร Turbo คู่ Ford Ranger XLS 2.0 ลิตร Turbo เดี่ยวและ Ford Ranger Wildtrak 2.0 ลิตร เทอร์โบเดี่ยวเช่นกันครับทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นบ้างนิดนึงนะแต่อุปกรณ์ที่คุณได้เพิ่มมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง sport bar ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้มากขึ้นครับตัวรถทั้งหมดมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันชอบลุยสุดๆไป Ranger Raptor ครับแต่ถ้าคุณชอบความคุ้มค่าแบบใช้งานได้ทุกวันก็ Ford Ranger XLS และถ้าคุณต้องการรถเดินทางไกลผมแนะนำนี่เลยครับ Ford Ranger Wildtrak นั้นใครสนใจก็จับจองได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ ford.co.th นะครับส่วน Ford Ranger XLS ใครชอบราคาคุ้มๆแบบที่ผมกล่าวไป 809,000 บาทคุณได้รถแบบนี้เลยนะ ก็ต้องรีบตัดสินใจนิดนึงจองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับเราพบกันใหม่โอกาสนะ เราจะพาไปดูรถอะไรดีๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ